มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บส่วงส่วงค่ะพี่น้อง กินนำกัน มารอบนี้กินแบบบ่ผ่าเคิ่งเด้อพี่น้องค่ะ อืม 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 ส่วงส่วง ออกส้ม ไม่ติดขมเพราะว่า บ่ได้ให้มันลืมต้นเก็บแล้วกินเลยนะคะพี่น้องค่ะ อืม อาบเกลือ อืม มีสรรพคุณดีด้วยนี่ แต่ว่า จำไม่ได้กับพี่น้องคะ สดๆจากต้นมาวังหนึ่งนี้เลย พยาลาเก็บปุ๊บมาเลยพี่น้อง อืม น้ำงาจังสิ จะมีหนาม โปรดระวัง สมคักสมแน่ แนวแสบแนวสวง อืม อืมเอาออกจากงา ใส่ทั้งพ่วงก่อนหยามมันหาด หยามมันหาดหนา อืม สมสม คือของสมนี่ ซื้อมาบ่โดนหรอกพี่น้อง เพราะว่า ผัดจะกินเบิดเนาะ อันนี้หน่วยซุปเพิ่น เป็นน้ำเลือดเลือด อืมหน่วยซุปผสมเด้อพี่น้อง จิ้มพริกเกลือบ้าง อืม อืม แซ่บ ปากดำเลยพี่น้อง เออแซ่บดี อืม เออหน่วยซุปจิ้มพริกเกลือแซ่บด้วยพี่น้องเด้อ ก็หากินแต่หน่วยดิบเนาะ แซ่บมาก อืมเอ้าคือเฮ็ดแบบนี้ล่ะ <laughs> คือเฮ็ดจังซี่ล่ะ มามาค่ะพี่น้องค่ะ จุ่มน้ำปลาร้า น้ำปลาร้ากุ้งจ่อม ใส่พริกเกลือนำ อืม ตอนกุ้งจ่อม อืม อืม ก็ว่า มากินในดำกับพริกเกลือเด้อ โอ้ยแซ่บดีพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปของสมมาแบบสั้นๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ